โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2023 เหมือนเดิมนะครับ โอเคในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนอัพนักเตะแบบถาวรนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะอัพนักเตะแต่ยังอัพไม่เป็นนะครับอัพถาวรอัพยังไงนะครับเพราะว่ามันจะมีวิธีอัพแบบ2แบบนะครับก็คืออัพแบบรายแมตช์นะครับแล้วก็อัพแบบถาวรนะครับโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมวิธีการอัพแบบถาวรนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีแรกนะครับสำหรับการอัพแบบถาวรอัพยังไงนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาในทีมนะครับแล้วก็กดไปที่โค้ชนะครับผม กดเข้าไปที่โค้ชนะครับแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือการอัพวิธีแรกนะครับก็คือการใช้เพชรนะครับผมมันจะมี3แถบนะครับมีเทคนิคนะครับผมเทคนิคนะครับผมเทคนิคแล้วก็ฟิตเนสนะครับผมมีฟิตเนสนะครับผมแล้วก็มีโก้นะครับผมมี3เมนูนะครับผมแล้วก็จะมี3การ์ดนะครับให้ทุกคนดู3การ์ดนะครับเป็น สีเทาสีฟ้าแล้วก็สีทองนะครับผมเป็นการ์ดสีเทาสีฟ้าสีทองนะครับสีเทานะครับผมจะเป็นการสุ่มนักเตะ1คนนะครับเพื่อทำการอัพนะครับส่วนการ์ดสีฟ้านะครับเป็นการสุ่มนักเตะ2คนนะครับเพื่อการอัพ แล้วก็สีทองนะครับผมสีทองก็คือการอัพนักเตะ3คนนะครับ3ผู้เล่นนะครับเป็นสุ่มมานะครับทุกคนตัวนี้จะไม่สามารถเลือกนักเตะคนใดคนหนึ่งได้นะครับผมต้องสุ่มเท่านั้นนะครับผมนี่ก็คือการอัพนักเตะแบบแรกนะครับก็คือการใช้เพชรนะครับผมการ์ดสีเทานะครับจะอยู่ที่22เพชรนะครับเพราะว่า1คนนะส่วนการ์ดสีฟ้านะครับสุ่มได้2คนนะครับจะเป็น67เพชรนะครับผมส่วนการ์ดสีทองนะครับผมสุ่มได้3นักเตะนะครับก็จะเสียเพชรเยอะหน่อยนะครับ202เพชรนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็คือแบบแรกนะครับผมส่วนแบบต่อไปนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่สายฟรีนะครับผมสายฟรีนะครับผมไม่อยากเสียเพชรนะตรงนี้จะเป็นการเสียเหรียญแทนนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีนี้ว่าทำยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมให้เรา กดออกไปนะครับผมกดออกไปที่หน้าตลาดนะครับผม กดออกไปที่หน้าตลาดนะครับนี่ก็คือการซื้อนักเตะที่เราไม่ต้องการนะครับเอามาย่อยนะครับผมเอามาย่อยเพื่อเป็นการ์ดอัพนั่นเองนะครับนี่ก็คือวิธีที่ ใครที่มีเหรียญเยอะนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมโอเคมันก็จะมีการ์ดทั้งหมด3ใบนะครับผม3แบบก็คือสีทองสีฟ้าสีเทานะครับผมก็มาดูว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ3แบบเลยแล้วกันนะครับผมแบบที่1ครับเป็นการ์ดสีทองนะครับผม ต่อไปจะเป็นการ์ดสีฟ้านะเดี๋ยวผมจะซื้อการ์ดสีฟ้ามา1ตัวนะครับผมเพื่อ อัพให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาย่อยให้ดู โอเคสีฟ้าแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นสีเทานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้ครับ stat สูงๆหน่อย โอเคประมาณนี้นะ การ์ดนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการย่อยนะครับผมสังเกตปุ่มขวานะครับที่เขียนว่า Release Player นะครับก็คือการปล่อยนักเตะนั่นเองนะครับทุกคนโอเคจากนั้นนะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ Release Player ได้เลยนะครับ นี่ครับผมจากนั้นให้เราหานักเตะที่เราซื้อมานะครับหรือว่านักเตะที่เราไม่ต้องการนะครับที่จะนำมาย่อยนะครับทุกคนมันจะมี2แถบเมนูอย่างนี้นะครับมีเทคนิคนะครับผมแล้วก็ฟิตเนสนะผมจะอัพเป็นฟิตเนสนะครับเพราะว่าจะเสริมความเร็วนักเตะนะครับผมก็สามารถเลือกที่ fitness coach ได้เลยนะครับ เลือกที่ fitness coach ได้เลยนะครับผมเราก็จะได้การ์ดสีฟ้ามานะครับผมตรงนี้ โอเคนักเตะที่80 ขึ้นไปนะครับจะได้การ์ดสีฟ้านะครับผมส่วนนักเตะที่ไม่ถึง 80 นะครับจะได้การ์ด สีเทานะครับผมตัวนี้จะเป็น2ตัวด้วยนะทุกคนได้2การ์ดนะส่วนนักเตะที่ไม่ถึง70นะครับก็จะได้การ์ดสีเทาใบเดียวนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครมีการ์ดดำนะก็จะสามารถ น่าจะได้ นักเตะการ์ดสีทองนะครับทุกคนได้โค้ชสีทองนะ โอเคมาอัพนะครับผมมาดูที่ฟิตเนสนะครับผมนี่มีการ์ด4ใบนะครับเพราะว่ามีนักเตะ stat 70 นะครับผม1ตัวนะครับถ้านักเตะ stat 70นะครับผมไม่ถึง80นะครับจะได้การ์ดสีเทามา2ใบนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ สุ่ม เพิ่ม stat นะครับผมสำหรับการ์ดสีเทาก่อนเลยแล้วกันนะว่าคนแรกของเราจะเป็นใครครับในการสุ่มอัพพลังครั้งนี้ครับ คนแรกเป็นเควินเดอะบอยนะครับผมเสริมความแข็งแกร่งนะตรงนี้ โอเคได้อยู่นะครับเป็นเควินเดอะบอยครับมาดูใบที่2กันนะครับสีเทา สุ่มคนเดียวนะครับตัวนี้ เป็นคาวานี่ครับตัวนี้ก็เสริมความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายนะตัวนี้ ต่อไปครับผมใบที่3มาดูว่าจะเสริมตัวนี้เป็น speed ต้นนะครับผมเป็น เมนดี้นะครับเสริม speed ต้นให้กับนักเตะนะครับผมส่วนใบสุดท้ายของเราเป็นใบสีฟ้านะครับจะเป็นการสุ่มนักเตะ2คนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นใครบ้างนะครับ โอเคมีซิลวากับมาเน่นะครับซิลวาเพิ่ม speed กับ speed ต้นนะครับผมส่วนมาเน่ก็ speed ต้นกับ stamina นะครับก็คือความ อึดนะครับผมความอึดของร่างกายนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การ์ดทั้ง4ใบนะครับผมที่ผมสุ่มได้นั่นเองนะครับหรือว่าจากการ ย่อยนักเตะนะครับผม ตัวนี้ผมแนะนำนะครับผม ไปย่อยนักเตะเพื่อมาอัพนะครับผมดีกว่าจะเสียเพชรทิ้งนะครับผมโอเค ส่วนต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะอัพนักเตะแบบ รายแมตช์นะครับผมก็จะมีให้อัพเหมือนกันนะครับผมก็1 stack นะครับผมจะเสียอยู่ที่ 5 เพชรนะครับ2 stack นะครับจะเสียอยู่ที่ 8 เพชรแล้วก็3 stack นะครับจะอยู่ที่ 10 เพชรนะครับผมก็จะนี้เป็นรายแมตช์นะครับผมสามารถเล่นได้แมตช์เดียวเท่านั้นนะครับสมมุติว่าผมอยากจะ ใช้การ์ดสีฟ้านะเอ้ยการ์ดสีทองแล้วกันนะครับผมการ์ดสีทองก็จะเพิ่ม 3 นะครับผมก็คือตอนนี้กาเบรียลเจซุสนะครับมี stack อยู่ที่ 81 นะครับผม ก็จะเพิ่มขึ้น 3 เป็น 4 นะครับเป็น 84 นะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ โอเคแล้วก็นี่ครับผมมาไล่วิธีแรกนะครับผมก็คือการอัพแบบถาวรนะครับด้วยการเสียเพชรนะครับผมก็สามารถใครที่ใส่เติมนะครับผมหรือว่าเพชรเยอะๆนะตรงนี้ก็ แนะนำนะครับเพราะว่ามันรวดเร็วนะครับผมส่วนแบบที่2นะครับผมแบบที่2ก็จะเป็นการซื้อนักเตะจากตลาดนะครับผมเพื่อเป็นการย่อยนะครับหรือว่าเป็นการปล่อยนักเตะนะครับเราก็จะได้ การ์ดต่างๆมานะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นฟิตเนสหรือว่าเทคนิคนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ นักเตะมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้แล้วก็เข้ามาอัพตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ได้รับประโยชน์นะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I think I'm in love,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  I'm in love.